โอ้โหนี่ก็คือฟิโลเดนดรอนป่านะ น้าเล็กเอามาปลูก จากชนิดใบที่แฉกๆเนี่ย แต่ว่าใบยังเล็กเขาเลยไม่แฉกนะเราคอยดูกันต่อไปแล้วว่าใบเขาจะใหญ่กว่านี้ไหมถ้าเราเปลี่ยนกระถางดีๆใส่ปุ๋ยดีๆ นะก็มาลุ้นกันครับนะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้สุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กวันนี้พามา ปลูกไม้ที่เรา ชำไว้นะก็คือต้นฟิโลเดนดรอนป่านะ เดี๋ยวน้าเล็กจะลอง ย้ายจากโซนที่เราชำไว้ซึ่งมัน แตกหน่อแตก ใบแตก แบบเถาเลื้อยยาวพอสมควรนะแต่ว่า มันเล็ก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเมื่อเราปลูกแล้วมันจะใหญ่เหมือน ต้นแม่หรือเปล่าแล้วก็ใบจะแฉกเหมือนต้นแม่หรือเปล่านะ เดี๋ยวคอยไปดูกันฮะ อันนี้ก็คือฟิโลเดนดรอนป่านะที่น้าเล็กเอามา ชำไว้นะตัดเป็นท่อนๆมาชำไว้จน เนี่ย แตก ยอดแตก ลำนะ เนี่ย ใบใบเขาแฉกๆนะแต่ว่า ใบเล็กมันจะไม่ไม่ค่อยแฉกเนี่ยมันแตกมาอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะเอาไป ปลูกชำใส่ กระถางใหม่ เดี๋ยวดูก่อนน้าเล็กจะถอนไปเลยฮะ ไม้จะอยู่กับน้าเล็กได้จะต้องทนฮะต้องทนต้องเก่ง ต้องแกร่ง ถอนอย่างนี้เลยเนี่ย เห็นไหมฮะ โอ้โหเขาเป็นลำไปไกลแล้วตัวนี้อือ อ่ะนี่ฮะ มาแล้วเดี๋ยวเราเอาไป ปลูกชำกันดีกว่า น้าเล็กก็เตรียมกระถางนะ ก็จะเอาพวก เศษพวกนี้แหละนะใส่ลงไป มะพร้าวเน่าๆมะพร้าวผุๆนี่แหละ ใส่ลงไปแล้วก็ ผสมดินลงไปบ้างนะ ดินกาบมะพร้าวสับ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยขี้วัวด้วย อ่ะเนี่ยนะแล้วก็ใส่เป็นปุ๋ยขี้วัวลงไปนะ จากนั้นแล้วก็จะใส่นี้ลงไปเลยนะ วางใน แนวไหนก็ได้ไม่เป็นไรฮะไม่ต้องไปซีเรียส กาบมะพร้าวสับ กาบมะพร้าวที่มันไม่ได้สับนะ ทุบเฉยๆนี่แหละ เอาไว้ให้รากเขาเกาะ ใส่ลงไปง่ายๆนะ เนี่ยเส้นสายมันยาวเหลือเกินนะก็ไม่เป็นไรอะไรก็เทกบไปเลยเนี่ยให้ให้รากเขาหากิน เดี๋ยวให้เขาโตอยู่นี่แหละ ง่ายๆฮะนะ ปลูกกันง่ายๆฮะอย่าไปซีเรียสอะไรกับมัน เดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตของเขาเอง แล้วเราก็จะรดน้ำกัน อ่ะเนี่ย วางไว้ใน มุมที่เป็นร่มรำไรนิดนึงนะ ปลูกใหม่ๆก็อย่างนี้แหละอ่ะรดน้ำไป คอยดูนะฮะการเจริญเติบโตของเขาในอนาคต ส่วนนี้คือต้นแรกที่น้าเล็กแยกออกมาก่อนหน้านั้นแล้วนะถือว่าเป็นต้นรุ่นพี่ เป็นไงฮะ สวยงามไหม เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยใบเขาออกมาไป เล็กๆนี่ก็ เริ่มมีแฉกแล้วนะ ส่วนนี้กำลังเลื้อยนะ หาที่เกาะแล้ว นี่แหละฮะก็เป็นฟิโลที่ เราชำเองนะตัดเป็นท่อนๆนะตัดเป็นกิ่งเป็นท่อนๆมาชำเนี่ยอย่างนี้แหละ แล้วเขาก็ออก แตกหน่อแตก ใบออกมานะสวยงามนะก็เป็นไม้ประดับที่เราไม่ต้องลงทุนนะเพียงแต่เราลงแรงแล้วก็ ใช้ความรักความทนุถนอมในการดูแลเขานะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ พามาสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กอีกหนึ่งคลิปครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ